ครับ สวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิ่งการก่อสร้างถนนสายเอเชียครับ ตรงเก่าครับ แถวๆในเขตเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ถนน ผ่านสี่ประเทศครับ พม่า ไทย เวียดนาม ลาวครับ โอ้ เนี่ยเลนทางนี้เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ รถก็แล่นแล้วครับ แต่ว่าเลนข้างซ้ายมือนี่ยังบ่แล้วแล้วครับ ยังบ่เสร็จ ฝั่งตรงนี้ก็เป็นสะพานนะครับ สะพานตรงนี้ สะพานข้ามแม่น้ำปาวครับ ลำน้ำปาว ที่ไหล ลงมาจาก เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งความคืบหน้าเรื่อยๆครับ การ ก่อสร้างสะพาน เอ่อ ตรงนี้ครับ อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแผงเป็นล็อกๆไว้ครับ ล็อกๆกันบ่ให้มันดินพังตรงคอสะพานครับนี่ โอ้ เฮ็ดดีเฮ็ดดีครับ ไปเลยไปเลยครับ เสาเข็มก็ตอกไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งเรื่อยๆครับ ความคืบหน้า ข้างบนก็สิบล้อมาเทดินไว้ครับ มาเทดินไว้แล้วก็ เอาดินลงมานี่ครับ ลงมานี่ เอามาเชื่อมต่อหม้องใส่มาคอสะพานตรงนี้ครับ เอาดินมาเตรียมไว้ครับ แต่ก่อนเทื่อแรกนะครับก็เฮ็ดมาแล้วครับ อัดถนน อัดมาได้แล้วแล้ว เข้ามาฮอดตรงพี้แล้วครับ มาตรงจุดจุดพี้แล้ว เที่ยเทื่อนี้ฮะ มารื้อออก มาขุดรื้อออกใหม่เบิด เพราะว่าสิเฮ็ดแผงตรงนี้ฮะ ตอนแรก ตอนแรกคงสิบ่ได้คิดว่าสิได้เฮ็ดนะครับ เพราะว่า ตรงเนี้ยครับสายที่เฮ็ดตอนแรกอะ สะพานตรงเนี้ย บ่ได้เฮ็ดแบบนี้เดะครับ อ่า บ่ได้เฮ็ดแบบนี้ คือถมถมอัดดินอัดดินขึ้นมาจนสูงส่ำนี้เลยครับ แล้วก็เป็นแบบนี้ครับ มาตอนนี้มาเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้มันสิดีกว่า มันสิป้องกันบ่ให้ดินพังทลายตรงคอสะพานครับ นี่ครับเนี่ย อันนี้บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดแบบนี้ ที่ผมยืนอยู่เนี่ยสะพานตรงนี้มันก็ดินก็แตกครับ เอ๊ย นี่ครับดินมันก็พังลงครับ มันก็แตก อือ อืม ก็ทรุดลงอยู่ ข้างนั้นแฮ่งทรุดลงหลายครับ คอหัก คอสะพานข้างพู้นแฮ่งทรุดลงหลาย มาเฮ็ดแบบนี้มันสิดีขึ้นนะ ป้องกันพังทลายได้ดีระดับหนึ่งเลยล่ะผมว่า ครับ รถขุดก็ case ครับ Made Made in Japan สูงเลยครับแบบนี้ อัดถนนลงไปแล้วก็เทเท เทลาดยางมันมาละมาแล้วครับนะ ตรงนั้น ก็เหลือจงไว้ตรงนี้หม้องคอสะพานเพราะว่ามันต้องมาอัดอัดดินเข้าไปใหม่เบิดครับ อัดลงมาใหม่เบิดครับ เอาดินมาเตรียมไว้ เดี๋ยวมื้อหลังผมสิพาลงไปเบิ่งข้างล่างครับ ความคืบหน้าการก่อสร้างเป็นจั่งใด ตรงพู้นอัดเสร็จเรียบร้อยครับคอสะพานข้างพู้น เฮ็ดแบบนี้เรียบร้อยแล้วล่ะแล้วก็อัดเรียบร้อยแล้วอัดเต็มเข้ามาเต็มคอแล้ว อ่ะอ่ะ รถกำลังอัดอยู่ แผงตัวนี้โครงเหล็กตัวนี้ก็เฮ็ดขึ้นมาเรื่อยๆครับสูง สูงจนได้ระดับขนาดส่ำนี้เลยครับแผงกั้น เขาเจ้าเฮ็ดสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับ เทปูนสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็มันเป็นเป็นช่องแบบนี้ไปเรื่อย เพื่อที่สิอัดดิน อืม โอ้ทางพู้น หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วครับเขียวแล้ว ข้าวนาปี หลังจากเกี่ยวข้าวนาปรังเสร็จเกี่ยวข้าวนาปรังเสร็จ จัดการเลยครับ ปล่อยอาวุธเลยครับเรียบร้อยแล้ว นาปี <laughs> หว่านเรียบร้อยแล้ว อืม เดี๋ยวผมสิพาลงไปเบิ่งครับข้างล่าง เบิ่งแม่น้ำปาวพร้อม เขาเจ้าปิดไว้เด้อครับนะปิดแม่น้ำปาวไว้ตันไว้เลยครับเราเอาท่อไปวางไว้ ให้น้ำมันลอดใต้ท่อไปเพื่อที่ทำงานก่อสร้างตรงนี้ได้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างล่างครับ โอ้ ตัวนี้ผลิตอยู่ญี่ปุ่นครับ case ตัวนี้รุ่นนี้ครับ แต่รุ่นใหม่มาเนี่ย ผลิตอยู่อินโด น่าจะเป็นจั่งซั้นครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับ แต่ตัวเนี้ยผมไปเบิ่งแล้วผลิตอยู่ญี่ปุ่น ส่วนรุ่นใหม่ออกมานี่ผลิตอยู่อินโด อืม โอ้ อา เฮ็ดเสียวครับ อ๋อ ดิน ดินแน่นอยู่แล้วมั้งครับนี่ อัด อัดแน่นอยู่แล้วมั้ง โอ้ เฮ็ดเสียว เฮ็ดเสียวครับ บ่แม่น บ่แม่นต่ำเดะครับนี่ตรงนี้ ปั่นจักหน่อย ปั่นแท็กจักหน่อย โอ้ ค่อยค่อยพังดินลงมาเนี่ย อ๋อ ค่อยค่อยเกลี่ยลงมาเรื่อยเรื่อยครับ อ๋อ อ่าก็อยู่ข้างล่าง เอาละครับ แบตสิหมดละ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ